สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นบทสรุปหนังสือ The Science of Getting Rich หรือศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ผลงานของ วอลเลส ดี วัตเทิล บทที่ สิบเจ็ด บทสุดท้าย บทสรุปศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ความคิดเป็นบ่อเกิดของการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆทั้งมวลขึ้น แรงปรารถนาเริ่มแรกนี้จะแผ่ซ่านออกไป บุกทะลุทะลวงเข้าไปในทุกช่องทางของจักรวาล ความคิดอันเป็นแก่นสารจะก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างและสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาจากจินตนาการ มนุษย์สามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาจากความคิดของเขา โดยการแสดงออกซึ่งการกระทำที่ให้ความคิดที่เป็นแก่นสารนั้นปรากฏขึ้น นี่คือจุดกำเนิดของสิ่งทั้งมวลที่มนุษย์สร้างขึ้น ในการบรรลุถึงสิ่งที่ได้นั้น คนเราจะต้องเปลี่ยนความคิดจากวิธีการช่วงชิงแข่งขัน ให้เป็นวิธีแห่งการสร้างสรรค์ให้ได้ มิฉะนั้น เขาจะไม่อาจกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับพลังจักรวาล จนเกิดสติปัญญาที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆ ในรูปแบบที่มองไม่เห็นได้ และอำนาจในการเข้าใจรูปแบบของความคิดที่มองไม่เห็นนี้ จะเกิดขึ้นด้วยวิธีการแห่งการสร้างสรรค์เท่านั้น ไม่ใช่จากวิญญาณแห่งการช่วงชิงแข่งขัน คนเราอาจจะเข้าถึงรูปแบบอันเป็นแก่นสารที่มองไม่เห็นได้อย่างกลมกลืน จากชีวิตจิตใจที่ร่าเริง เพลิดเพลินและสำนึกในความกตัญญูรู้คุณอย่างจริงใจ ต่อพรแห่งของขวัญที่ประทานให้กับเขา ความกตัญญูรู้คุณนี้จะรวมจิตใจของมนุษย์ให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับรูปแบบอันเป็นแก่นสารที่มองไม่เห็น กล่าวคือ ความคิดของมนุษย์นั้นก็มาจากรูปแบบที่มองไม่เห็นนี้เอง คนเราสามารถบรรลุถึงการสร้างสรรค์ในแนวราบได้ โดยการรวมจิตใจกับร่างกายของเขาให้เป็นหนึ่งเดียวกับอำนาจแห่งปัญญาของรูปแบบที่มองไม่เห็นอย่างแท้จริง และต้องรักษาทัศนคติแห่งความขอบคุณในสำนึกแห่งการกตัญญูรู้คุณอย่างต่อเนื่อง คนเราจะต้องกำหนดรูปแบบที่ชัดเจนและมีภาพในใจที่แจ่มชัดต่อสิ่งที่เขาอยากมี อยากทำ หรืออยากเป็น และยึดมั่นจินตนาการแห่งความคิดนี้ไว้ ขณะเดียวกันก็ต้องรู้สึกขอบคุณต่ออำนาจสูงสุดอย่างลึกซึ้ง ที่ได้มอบสิ่งต่างๆตามที่เขาปรารถนามาให้ บุคคลผู้ปรารถนาความมั่งคั่งร่ำรวย จะต้องใช้เวลาว่างในแต่ละวัน เพื่อทบทวน ไตร่ตรองวิสัยทัศน์ของเขา และให้รู้สึกขอบคุณล่วงหน้า ราวกับว่าเขากำลังจะได้รับสิ่งนั้นจริงๆ อย่ารู้สึกกดดันหรือเคร่งเครียดเกินไป เพราะจะไม่สามารถไตร่ตรองภาพในจิตใจได้ดี จงมีความศรัทธาที่มั่นคง และความกตัญญูจากใจจริง นี่คือกระบวนการฝังความคิดที่ได้รับจากรูปแบบที่มองไม่เห็น และจากพลังงานแห่งการสร้างสรรค์ ใส่ลงไปในความรู้สึกนึกคิดของเขา พลังงานแห่งการสร้างสรรค์จะทำงานบนพื้นฐานที่ถูกสร้างไว้ในแนวทางของการเจริญเติบโตตามธรรมชาติ ซึ่งในอุตสาหกรรมและในสังคมก็ต้องเติบโตตามแนวทางนี้ด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกรวมไว้ในภาพแห่งความคิดของพวกเขา และจะถูกนำไปให้บุคคล ผู้ซึ่งปฏิบัติตามคำแนะนำที่ให้ไว้ข้างต้นนี้อย่างแน่นอน และจะต้องเป็นบุคคลที่มีความศรัทธาอันไม่สั่นคลอน แล้วเขาก็จะได้รับสิ่งต่างๆที่ต้องการ บนพื้นฐานที่ได้สร้างเอาไว้ในเส้นทางแห่งการสร้างสรรค์นั้นๆเช่นกัน เพื่อที่จะบรรลุถึงความเป็นเจ้าของกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา เขาจะต้องบรรลุถึงงานต่างๆที่ทำอยู่ให้มากกว่าที่ควรจะเป็น เขาต้องรักษาเป้าหมายที่จะมั่งคั่ง ร่ำรวย โดยการทำภาพแห่งความคิดของเขาให้เกิดขึ้นจริงๆ และจะต้องกระทำสิ่งนี้ทุกๆวัน และสามารถบรรลุถึงงานที่ตั้งเป้าหมายไว้ในแต่ละวัน จงดูแลบริหารจัดการงานแต่ละอย่างให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เขาจะต้องให้คุณค่ากับทุกๆคนที่มาทำงานให้ มากกว่ามูลค่าเงินตราที่เขาได้รับมา เพราะฉะนั้นงานแต่ละอย่างที่เขาทำก็คือการเพิ่มพูนชีวิตให้ดีขึ้นนั่นเอง และเขาจะต้องยึดมั่นในหลักคิดแห่งความก้าวหน้า ซึ่งก็คือการเพิ่มความพึงพอใจที่มากขึ้นให้กับผู้คน ด้วยการส่งมอบคุณค่าชีวิต และสื่อออกไปให้ถึงทุกคนที่เข้ามาติดต่อกับเขา ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงที่ได้ฝึกปฏิบัติตามคำแนะนำที่ได้กล่าวไปแล้ว จะสามารถบรรลุถึงความมั่งคั่งร่ำรวยได้อย่างแน่นอน และความมั่งคั่งร่ำรวยที่ได้รับมานั้น จะเหมือนกับวิสัยทัศน์ที่ได้กำหนดไว้ จงตั้งมั่นในเป้าหมาย มีความศรัทธาที่แน่วแน่ และธำรงไว้ซึ่งความรู้สึกแห่งความกตัญญูที่ลึกซึ้ง เอาละครับ หนังสือ The Science of Getting Rich จบลงแล้วนะครับ แต่ว่างานของ วอลเลส ดี วัตเทิล ยังคงมีอีกหลายเล่มนะครับ สำหรับหนังสือเสียงชุดต่อไป ผมจะนำ The Science of Being Great หรือชีวิตที่ยิ่งใหญ่มาเล่าให้ฟังกันเพิ่มเติมนะครับ ก็ฝากติดตามต่อไปนะครับ เช่นเคยสำหรับผู้ที่ยังไม่กด Subscribe รบกวนกดให้นิดนึงนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ